สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาดูทีวี aconatic นะครับ อาการโลโก้ขึ้นค้างนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดสวิตช์ดูครับ นี่ครับ อาการโลโก้มันจะขึ้นค้างประมาณ ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ เกือบ 1 นาทีแล้วก็ตัดดับติด standby นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องไม่บูตให้นะครับ เหมือน LED backlight ก็ติดอยู่นะครับ แต่เครื่องไม่บูตโลโก้ขึ้นค้างนะครับ เราจะมาเข้าโหมดแก้ไขเบื้องต้นกันดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ค่อยลง firmware ใหม่นะครับ วิธีเข้าโหมด ติดตามเลยครับ เข้าโหมดรีเซ็ตเครื่องใหม่นะครับ คืออันนี้นะครับ เห็นไหมครับ มือผมนะครับ ดันสวิตช์ด้านหลังนะครับ แล้วก็กด power นะครับ ที่รีโมทนะครับ กดปุ่ม power ที่รีโมทพร้อมกันนะครับ เครื่องจะขึ้นรูป Android นะครับ พอขึ้นรูป Android ปั๊บ เราก็รอสักพักนะครับ เราก็นี่นะครับ ก็กดลงมาเลื่อนลงมาคำว่า reset นะครับ เลื่อน ลงมานะครับ เนี่ยครับ พอถึงตรงนี้เราก็กดปุ่มโอเคที่รีโมทนะครับ พอกดปุ่มโอเค เราก็เลื่อนมันจะมี yes กับ no นะครับ เราก็เลื่อนลงมาที่ yes นะครับ กดโอเคอีกครับ ทีนี้เครื่องก็จะ เข้ามาหน้า คำว่า reboot ด้านบนนะครับ เราก็กด คำว่าโอเคอีกนะครับ เนี่ยครับ พอเครื่อง reboot เสร็จเราก็ลองเปิดดูนะครับ เนี่ยครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้เราก็ ลง firmware กันใหม่นะครับ ติดตามการลง firmware ครับ นี่นะครับ firmware ก็อยู่ใน USB นี่นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ช่างต๋องก็ ไปขอโหลดมานะครับจาก ศูนย์นะครับ หรือ หาซื้อตามเพจก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าใครมีคอมก็จะง่ายนะครับ ขอโหลดจากศูนย์นะครับ ก็ใช้ USB ของ Sundust นะครับ ประมาณ8กิกนะครับ เราก็มาติดตามการอัปโหลดกันเลยนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็ จะ เสียบ USB ด้านหลังเครื่องนะครับ พอจะเห็นไหมนะครับ USB เขาจะมีตำแหน่งบอกนะครับ ข้างล่างเป็น 1 ข้างบนเป็น 2 นะครับ ให้เสียบช่องที่ 2 นะครับ USB 2 นะครับ นี่นะครับ ช่างต๋องก็เสียบเข้าไปแล้วครับ เอา USB เสียบนะครับ พอเราเสียบเสร็จนะครับเราก็หันหน้าเครื่องออกมานะครับ นี่ครับ หันหน้าเครื่องนะครับ เสียบเสร็จ ทีนี้เราก็เสียบปลั๊กเลยนะครับ เสียบปลั๊กไม่ต้องทำอะไรนะครับเสียบปลั๊ก ปึ๊บ เดี๋ยวเครื่องมันก็จะรันเองนะครับ นี่นะครับ เครื่องก็รันแล้วได้ 35% นะครับ50เราก็รอนะครับรอให้มันถึง 100% นะครับ รอสักพักนะครับ ไฟก็จะกระพริบกระพริบนะครับเราก็รอให้เขารันนะครับ รันให้เสร็จนะครับ ถ้าเราลง firmware แล้วยังไม่หายอีกนะครับ เราก็ต้อง เปลี่ยนบอร์ดใหม่อย่างเดียวเลยนะครับแต่นี่ลองลง firmware ดูก่อนนะครับบอร์ดใหม่ของ ใหม่เลยก็จะแพงของมือสองก็จะถูกลงนะครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ ได้58 59แล้วนะครับ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะรันเสร็จนะครับ0ถึง100นะครับ60แล้วนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ เป็นทีวี aconatic นะครับรุ่น 40 HN 522 AN นะครับ40 นิ้วนะครับ รู้สึกว่าเครื่องรุ่นนี้ ตั้งแต่ขายมาเขาน่าจะมีปัญหา เกี่ยวกับพวก firmware นะครับเพราะว่า ตัวนี้เขาเป็น Android นะครับ เขาใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็ได้ประมาณ 70% แล้วนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับอย่าให้ปลั๊กหลุดอย่าให้ ไฟดับทั้งบ้านนะครับ การอัปโหลดจะไม่สมบูรณ์จะไม่เสร็จนะครับUSB อาจจะเสียได้นะครับเฟิร์มแวร์อาจจะเสียได้นะครับ ก็รอไปนะครับใกล้เสร็จแล้วก็จะไวนะครับนี่นะครับ0ถึง100แล้วนะครับก็รอจนเครื่องดับกระพริบกระพริบนะครับ นี่นะครับ พอมันได้มันก็จะกระพริบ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 นะครับเราก็ ทีนี้เราก็ถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กเสร็จเราก็ถอด USB นะครับ การอัปโหลดสมบูรณ์แล้วนะครับสิ้นสุดแล้วนะครับ ถอด USB ออกนะครับนี่นะครับ พอถอดปุ๊บ เราก็เสียบปลั๊กเลยนะครับ เสียบปลั๊ก แล้วลองเปิดเครื่องดูนะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ต้องเปลี่ยนบอร์ดใหม่เลยนะครับ เป็น Android ก็จะช้าหน่อยนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับนี่คำว่า Smart ขึ้นมาแล้วนะครับ กำลัง reboot นะครับ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ใช้ได้แล้วครับ เครื่อง reboot แล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับดูคลิปช่างต๋อง ง่ายไหมครับ การ ลง firmware เครื่องใหม่นะครับสำหรับ เครื่อง aconatic นะครับ 40 นิ้วรุ่น 40HS นะครับ นี่นะครับ เปิดติดแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ก็กดตัดไปเลยนะครับ ถ้า ท่านชอบคลิปนี้นะครับ หรือหาซื้อ firmware ไม่ได้ติดต่อช่างต๋องได้นะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะบอกนะครับ หรือจะ โทรขอศูนย์ก็ได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์อยู่ที่ หลังเครื่องนะครับ ศูนย์บริการนะครับ ถ้ามีคอมมีอะไรก็สามารถทำเองได้นะครับ โหลดลงแฟลชไดรฟ์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างต๋องต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างต๋องพาซ่อมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับ สั่งซื้ออะไรช่างต๋องจะปักหมุดไว้นะครับ ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ